สนธิสัญญาปางหลงเนี่ยทำเรียกว่า2ฝ่ายใหญ่ๆก็คือฝ่ายพม่าซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ในประเทศ ที่เป็นอาณานิคมตอนนั้นอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาชื่อว่าสมาพันธรัฐเทือกเขา
ค่ะ อืม
สมาพันธรัฐเทือกเขาเนี่ยประกอบด้วยไทยใหญ่หลายเมืองแล้วก็มีกะฉิ่นแล้วก็ชินด้วยคือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมา
ค่ะ
ก็ทำกันว่าขอเป็นเอกราช
อืม
จากอังกฤษและอีก10ปีให้หลังเนี่ยใครใครแยกดินแดนไปตั้งเป็นประเทศตัวเองก็จะให้แยกไปแต่ปรากฏว่าพอเรียกว่าประกาศเอกราชอะไรเสร็จปุ๊บตอนแรกก็ดูเหมือนจะดีมีการตั้งเจ้าสวยแต๊กซึ่งเป็นเจ้าฟ้าเมืองยองห้วยอีกเมืองหนึ่งนะคะขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนแรกของเมียนมาซึ่งไม่ค่อยมีใครรู้นะคะว่าประธานาธิบดีคนแรกของเมียนมานี่เป็นคนไทยใหญ่และเป็นเจ้าฟ้าด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิ ค่ะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์พลิกผันก็คือมีการลอบสังหารนายพลองซานแล้วก็คณะรัฐมนตรีที่ตอนนั้นกำลังจะร่างรัฐธรรมนูญที่จะการันตีว่า10ปีแล้วให้แยกประเทศเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
ก็มีการลอบสังหารกันไปที่ทุกคนรู้ดีนะคะตอนนั้นก็เป็นเหตุนองเลือด